สบายดีเด้อเด้อสบายดีัาสกูสุกคนเด้อตาานกาสบายดีเด้อจะเบาหนึ่งสบายดีเด้อเด้อใช้ใช้จะสาวนะตงหนะตังหนาอืมหังปวเฮงนา สะบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สู่สู่คนเด้อน้อพี่น้องเนาะเปิดคลิปขึ้นมาวันนี้กับพี่แหล่นะท่านผู้ชมเนาะยังมืดอยู่ตอนนี้กะอยู่ในช่วงเวลาสี่โมงเช้านะท่านผู้ชมโดยอ่าพอดีมางานแต่งน้องผู้วงกับน้องวันทองคนพี่น้องเหาะก็เลยตื่นแต่เช้าเนยพอดีพระเทพมาแต่ื่อวานนี่ยเปรอะมานอนคืนมาพอมีเพคนก็เลยตื่นแต่เช้าสิมาซอยเวียกซอยงานคนนั่นแหละท่านผู้ชม สี่โมงเช้าทีาน้อยมาถือว่ามาได้เช้าแห้งเลยพี่น้อยโดยพลเลพี่น้อยเดี๋ยวเขาสิาให้พี่น้องเข้าไปในงานนท่าชมเนาะความเขตคนมาลรบอกเนาะท้งงานทีมงานอย่างของคััวเพิ่อนนอกม้านบอกเแต่บางทีพ่อคนมสรยยป้าพี่น้อยกันได้กันพเลเข้าไปทาไปส่วมกันเนาะ

เนาะทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในงานแล้วนะท่านผู้ชมเนาะก็ยังบ่มีไผพี่น้อยก็ยังบ่ยังเศ้าอยู่เอเนาะมีแลังพ่อครัวแม่ครัวนอยู่หลังบ้านบ่พี่น้อป่ะ่เพิ่นแล้วเนาะเดี๋ยวตโอ้กระตื้นบ่นี่กระตื้น อสบายดีตอนเศร้าไไงเดยปอานอมาบ้านเราบ่แม่ครัวนะาคดยมาตอนเศร้าเนาะขบทำไมอ่าสบายดีเด้อเดิ สบดีสกุลสุคนเดินนกักดิสบายดีเดนี่ี่ยกระปุ่นบ่ที่เนขกปุ่นบ่งาจ้าคนบางคนบ่อันซอยสลาบแบบ่เทบ่ ดีเนชง่จะบใจะบาจะสาวมันจะมัตื่นบ่ฮะเออนี่บ่เออป้าก็จะสาวจนลุกทายแรกบบนี้ไป่ายแกล้วอือกัง่นางก็ูด มียงได้ไในกินบางนี่ลาบยังไงมีลาบหมูข้าวปุ้นลาบหมูข้าวปุ้นอ่อมกระดูกใส่มัคโตนอ้ไเบกาเอี่ย่างเก้งนกไม้แก้งนกไม้ใน่ขาดบ่ได้เมโนยักษเนาะอ่าทุกอย่างด้วยหมอบรได้ใส่ได้ใส่กระดูกใส่กระดูกเออแกงอันมัคโตนใส่กระดูกอ่าใส่เฮียแท้แท้ไม่ทิเก็บเลยโตนคือบังหน้ามันบ่ มักต้นกเอกอไปมักฝากนะเอออย่าไเอซีมันจะนอยาหมักตูนตูนหมักฝากน่ไตทไนับเลถ้าไนซาวแล้วยุดกอน มาจะเศร้ารีบเป็นกันเถอะไปเล่นเล่นเออชกว่านะเล่นตึ้งโมงเข้ามาตีโมงยังตโมงไปครลาตีมาใบโมงบนลาตีไงจะไปนอนหรือบอกเล่นนอนนิ่นหนึ่งพี่สาวมือกุ๊บสบายดีจีหรือเปล่า

ไปเลยเห็สีลูกๆแน่แน่โอ้คันย่อกเพชลูกคนนี้อะละคนนี้ละซีนค่ะขับอขักยูใ่หมื่นพันนิ้วนอนเลยไปไปมงเอาไปได้แล้วคนเดีเียไดึงอือเป็นละซอยอืมค่ะไปเายสีไปเลยคนบ้านนะนยากแท้นพยากมาไปไปเต้นเต้นไปยคนนอนค่ะมอบัาบัท เดียังอไไป่มีย่ดีสวยนะฮะมีอย่างนี้ดีสวยปานแก่ป่น้่นาด้นี่ไปนำนี่สี่เอ็ดีเออมดปีนี่ั้ปีใหม่ฮะน้ เคคนนั้นนนี้ากตงเ่าอตไหนหนงหนหนึ่งนึ่งห้ึ่งหนึหนึ่งน่งเนั่นแงหนึ่นึ่งนึ่นึ่หนนบ่นึ่นึห่เ่งี่นหนึ่งนึนึ่งหนึ่หนหนึนนึ่่เหนึ่นึนึ่งหนึ่ง่น่นนหนนน่นหนหนนนหนนน่น เลอุมตังต инг, ตังเอาเ้าไปุกม่เป็นระปเหรนะปงดเอะข้าข้า้อซอยบอกซอยน่หลาบุเบเขาข้ามปไนี่นะอันนี้ครับครล้วอปเอาเอะก่อนตัวถึงไป มาเจ้ายาไปตรงมแ่มันไลโดแล้วคักคักักเดนเลนแล้เดีอสกัวเดมเสินเลยสั่งดชอยอันนี้ดีเด็กมั้ยบดอยดเลยพอลุกบชอยไปนี่ไงยน้อยนึ่งกระยาไปอันนี้เลครับปเด็อีพออีตูพังตู้นเลยใช่พังตู่รอชามาดิพังตุ่ เอาคอยสื้ออยู่วานนี่มีบ่เออไปเบิกไปซมีอ่อา่ประเดันอันบนแม่ไหเอาเขยงนาอเียงขนาดกเอาเอามาได้ก็ไปต o u e าใส่้นเน่ยแบตัวนี้ดแค่เขาห้้ำมา้่

อันนี้ค่นี่พักกินกับลาพักกับลมเีอ่มีพักยังไงงามเลยงามนะงามเลยอของมันถามแ่พักาากาศี่อักาศอากาศแล้วก็พักกันกะเมกแล้วกัรสลัดสายทอดไปไปดูพักกะเมดก็สลัดอยู่ในนั้นมือคนเดิมวดไปยังเนาะไม่ติดมังกรเลยเขาอย่เออให้จับมือไปไปที้ก่อกเออค่ะหล่ะ จะเบาเนอะสบายดีเด้อโดยใช่ใช่จะสาวนะแต่งหน้าแตงหน้าสบายดีสังเปียนเหนื่อยกินได้ไหมกินได้สาเนาะเดีย๋ยวสิบมมีเอน็นแห้ง่นวะกำกับเพงอนก็เราบอกเลิกจะให้ได้นับไปหลักเลิกเลยนะบริษัทเงินชักเฉลี่ยในกานับเป็นหลักเลยเนี่ยนี่เั็นจีจ่อยเพิ่น สบายดีป้างามหนาใสปล่อยเนาะได้รังเปล่ก็ปอไร่คม่ย่หนแ้กับลังเปยงาใกนแกเคยแขนเคยสิรุนก็ได้คนบางคนหลายคนนี้ลาดไปแมกเา เป็นเพ่เจ้าสาวัานก่อนเป็นเังไดเนาะเต่งแล้วบอลนาตาเต็งเจ่งรเราก็ยังบริสุทธิ์ใยแล้วสวยเนาะพวเปลียนเครื่องแล้วบ่สบายดีอีกรอบเวยสบายดีเนาตีชเจาสาวใช่เรียกแล้วอัสสบายดีเราลูกสาวเยลวเย นี่วะป้า,าสบายดีเด้วยวงน้ำภูงวงเอ,อปงปัง,งปั่วเฮงนกหูเแน่มึปราสงนี่เราเป็นยังจะบบาวกระเตงบ่หนิจะบ่าวกระเตะงเต

เหน็บเหน็งเข่าเปละลายไหมเหน็บเหกมัมืออะไรเบีนะมักหลังมือนะหมังเบียนหาย็นไหนก็สัง ดังคมกันมาทันทีแบบ <c oughs> ये ना कोई प्लेस है ना ภาพผลงามเลยเนาะงามบอกนี่พิดเงบ่นี่อไก่กันเป็นลายเป็นลายลนั่จจนี่ใส่จานบอก นางนอกไปลมนิดนะ่เนิดด้นะลินพานอกไปนางนอกไปโอ้เจดทองสบายดีเอฟซีนะจิจิฮะเฮ้ยยิ่งจะมาบอนลงเมื่อสบายดีเพนน่ออนี่ยคุพอแล้วแล้ว เมื่อน้อาซื้ออยู่บนาหล่อคเับโนมีบอกไปซื้อไปทองจ้น่อจัเห็ดกระแดบกระทองมันจะไปซื้อก่อนเออนั่นบะกระทอง จะใกล้ได้หลายด้อมันจะอันเด้อจมเด้อพี่มา้าอาของามาหน่อยไหมบรรยากาศเนาะสบายดียาเาวาอามาก,ก่นากอนแลวมล่ายังมามา,ากำลงังสองไปซื้อสองคำ เนี่ยบ่มีมากแตงเอาปลาค่อยนี่เ่ยังไงไต่งไม่แ่เมเียวมมาย่างก็ย่างก็ยากันย่าส้มกันได้มก็ได้ไล้ว่างก็ีตะมะเนาะ มันเยียวได้หรอโโดนห้องน้ำเียวเลยายาองอไแม่เดียาเาเอามาเพียม่ย้อยน้องดหยผไปผมไปเน็่หน่อยไปไปอันนี้เอิ้นนั่นบอนี่นะบอกอันผู้ที่เพิ่นพอเพิ่นบอเออขอบเนาะขออเพิ่นเนาะ โค้งไงเออเห็ดมาแล้วเย็ะเป็นท่วงเปนตื่นหมนนซะโคงขึ้นอยู่เออเป็นหิดทองมาเปียนี้เียสองกอกสองกอกคื้ว่าจัดยังไงอ่ังคารอยู่โตจีนหล่นเนาะ <laughs> แกตัวจีนเลยไปใช่เ,เออ,เอ,อสิบประมาณนี่บรรยากาศพี่น้อยอันนี้กืไม่หมดไม่เหนอ่นเออไพ่เข้ามาหมอดเจ้งเลยหมอดบอกได้ไพ่นะเจ้งเลยกสิบประมาณนี่แหลนะน่านผู้ชมเนาะยังเศร้าอยู่เดียวเขะคนกำลังสิมา เดี๋ยวรอลุ้นรอซมกันพี่น้อยว่าสิเป็นจังได้เนาะเค็งสิมาลายู่บ่พี่น้อยงานแต่งน้องพวงกับน้องวันทองฟึดทีบรรยากาศกับคนตุ๊กแน่คึ้มๆอยู่เดี๋ยวคนตุตกไปจ้ะคนตกเนี่ยพอแห้งแล้วเนาะมแห้งดมมือเมื่กี้ดี๋ยมเห็นมาแเจอ